สบายดีสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เฮากะสิพาพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนไปเฮ็ดบุญนี่แหละเนาะมื้อนี้ไปเฮ็ดบุญอยู่วัดบ้านเฮานี่แหละเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อห่อข้าวสากเนาะห่อข้าวสากก็คือมื้อวันเพ็ญเดือน 10พี่น้อง อันนี้ก็เป็นฮีตคองประเพณีที่สืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น หรือว่าจากปู่ย่าตายายแหละผู้เนาะ แล้วก็มีห่อข้าวสากแล้วก็ห่อข้าวนะพี่น้องห่อข้าวสามอย่างนะมีห่อหมาก ห่อเมี่ยง หมากผู้กอกยา แล้วก็ห่อข้าว มัดติดกันก็คือค่ายเห็ดกับ ห่อข้าวประดับดินนั่นแหละแล้วก็มีกระโตกเฮือนละพา แล้วก็ใส่บาตรหยาดน้ำเนาะมื้อนี้ไปเบิ่งไปชมบรรยากาศอยู่วัดกันเลยเนาะว่าสิเป็นแนวใดพี่น้องคนสิหลายบ่มือห่อข้าวสากกับมือห่อข้าวประดับดินสิแตกต่างกันแนวใดปกติเราก็บ่แตกต่างกันเนาะอยู่บ้านคอยเฮ็ดเวลาเดียวกันบางคนบางบ้านมันก็จะเฮ็ด เช้าๆห่อข้าวประดับดินแต่ในห่อข้าวสากมันเฮ็ดสายแต่บ้านเฮาเฮ็ดสายเบิดบ่ว่าสิเป็นข้าวประดับดินหรือห่อข้าวสากเนาะวันนี้ก็ไปเบิดครอบครัวถ้าพ่อก็ไปถ้าแม่ก็ไปสาวแพนก็ไปบ่าวลาวก็ไปข้อยก็ไปบ่พรสาวจ่อยเพิ่นก็น่าสิไปเนาะเพราะเพิ่นอยู่อีกเฮือนหนึ่งบ่ไปแต่น้องแพ้วมื้อนี้ค่ะพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมบรรยากาศอยู่วัดกันเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นของที่เฮาก็เตรียมสิไปใส่บาตรนะมื้อนี้ค่ะเนาะมีข้าวต้มข้าวนมแล้วก็ ของกินแล้วก็มีเงิน100เนาะ
ติ
พี่คนหนึ่งเพิ่นผากมาเพิ่นอยู่สุราษฎร์เพิ่นผากมาเฮ็ดบุญมื้อนี้เฮาก็สิไปเฮ็ดอยู่บ้านเฮานี่แหละ นี่เงินจำนวน100เขาสิไปหยอดตู้ไว้เพิ่นเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ ในวัดเนาะก็ขอบคุญขอบคุณเพิ่นละลายเนาะ ต้น ผู้เฒ่าแม่กับเฒ่าพ่อเราเดินไปก่อนเลยหรือว่าเราย่างไปก่อนเลย พ่อเพิ่นก็ถือคันให้แม่พร้อม แม่เพิ่นก็ถือกระโตกเขาแล้วก็ห่อเขาสะหลากหั่นแหละ ไล่มาเด้อดีๆฮะ
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้เขากำลังสิไปเนาะกำลังเตรียมพ่อกับแม่เป็นย่างก่อนแล้วเลย จักถือเพียงดอกพะลุงพลังพี่น้องเอ้ย ถ้าสาวแพนอยู่ตอนนี้
สบายดีท่านผู้ชม
ตอนนี้สาวแพนก็ลงมาแล้วเนาะนี่ในสุดแบบนี้เนาะพี่น้อง สุดจักสียังดอกเพิ่นเงี้ยงแหวนก่อนเพิ่นบ่มั่นใจในผมเพิ่นว่าป้าป้าป้าย่าง เอาต้นไปเรือต้น ตอนนี้เขาก็ย่างไปเลย ไปแม่ดีดี ดีดีๆไปแม่ ลงมาเอิ้นนะแม่แพรวเออเออแอะแอะเออเออแอะก็บ่ไปน้ำได้นี่ สิไปวัดน้ำพุ่นน่ะ ธรรมดา เมื่อแม่ผู้คนกำลังหลั่งไหลลง น้องแพรวผุนมาได้มันนี่
ย่างดีดขึ้น
ดีดยัง
ดินเต็มเลย
ฝนบ่ตกสองซัมเมอร์เนาะมันก็เลยแบบว่า บ่เปื้อนพี่น้อง ลืมถือหอดสาด เสาเพนอยู่น้ำลังหมอ <laughs> นางพัดก็ลงนางแพรวบ่ได้ลง จักถือเพียงดอกพะลุงพลัง
แต่ขอบงามแล้วว่าฮอนแก้ว งามแล้ว
สองเท่านะจักลงทางใดน่าสิลงทางลัด
ขีดแก้วข้างขีดนั่นแหละ
ตอนนี้ ให้ บอกว่ามันถือซอย ให้สะจ่อยมันถือต้นซอยเนาะ โอ้ ยังไว้ไว้นางเอก บ่รุดดอก
นะเก็บไว้
มันมีน้ำหนักไหม ผมมีน้ำหนัก <laughs> มันก็เลยหนักผม บรรยากาศทางลงวัดกับผู้คนกำลังไหลลงไปแบบ คึกคืน มื่อนี้เฮือนสี่เฮือนหาก็ลงเบิดกูคนเนาะเฮือนข่อยก็ลงเบิดกูคนขาดแต่ น้องแพ้วน้อย บ่ลงเพิ่นว่า เผาเฮือนเพิ่นว่ามื้อนี้บ่อยากลง ปกติเพิ่นสิอยากลงได้ คนอยู่วัดคือสิหลายคัก เหยียบไปโลด เหยียบงัวเขา <laughs> ขี่งัวหลัดทาง
สบายดีสวัสดีเนาะมื้อนี้เขาจอยก็เลยลงใส่บาตร
เจ้าจ่อยลงใส่บ้าน
บ่ได้เมื่อบ้านเลยเนาะ
เมื่อวันเข้าประดับดินเพิ่นเมื่อใส่บ้านเพิ่นก็เลยบ่เห็นเพิ่นอันนี้เพิ่น
มื้อนี้บ่ได้
ใส่อยู่บ้านหัวยางเนาะมื้อนี้เนาะ
มื้อน่ะแม่บ่สบายก็เลยเมื่อมื้อนี้
ให้เพิ่นถือต้นเงินซอย
เปลี่ยนท่าอย่างกันท่านผู้ชม
เปลี่ยนรถ เอาสบายใจเลย <laughs> เปลี่ยนท่าอย่างก็ว่าเพิ่นสามารถเปลี่ยนท่าอย่างได้อีกได้บ่ธรรมดาได้ เบิ่งฟักขาวโลกฟัก หมักฝักเด้ มีเงินจะมาหาซื้อเอาเสื้อไหมอันแขนสั้นอยู่แขนยาวฮ้อน
เสื้อเก่าได้ทำตัดแขนออกท่านผู้ชม เสื้อถ้าจ่อยเสื้อตัวเก่าตั้งแต่10 ปีที่แล้วเลยยังตัดแขนอยู่
โอ้ย 10 ปียังใส่ได้เสย ถ้ามันค่อย10 ปีนี่โอ้ย ใส่บ่ได้
เสื้อตั้งแต่เป็นสาว
สิฮอดวัดแหละ
เฒ่าเลยตัดแขนออก
แต่เป็นเจ้าใส่แขนยาวไหม พอเฒ่าเลยตัดแขนออกไหม ตัดแขนเสือ ผู้คนหลั่งไหล ทางหน้าสิ เป็นคุ้มเนื้อแหละ
ถ้าเราคิดแบบนี้แล้วแพ้แท้นี่ค่ะ
ปลา แม่ซ้ำปอ
น้ำแมวตา แม่ซ้ำปอแล้วซ้ำกองไปแล้วคืน
เพิ่นว่าสาวแมงปอไปอีกแล้วแต่คืนนี่เนาะ
เออ
เจ็บแห้งอีกบ่
โอ้ยอันเก่านั่นแหละของคนคนมัน
ไปทางไหนอีกมื้อนี่
ลงสวรรค์ไปให้เจ้าสอง
บัด
นุ้ยนุ้ยฟืดใช่
นี้ลงสวรรค์ไปให้เขาส่องไฟผ้าเนาะวันนี้เนาะ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาทำบุญแล้วพี่น้อง
ฟืดใช่ปาน
ตอนนี้กำลังใส่กระโตกอยู่
ส่องไฟผ้าเขาก็ว่าบ่ได้มีวิชาของกระเพาะ แต่ไตเห็ดพุงก็ดีว่ามีแต่กระเพาะเบิด
ตับไตใส่พุงดีเบิดหมอ
เออมีแต่กระเพาะ
บอก กระเพาะอย่างเดียวก็หายแห้งเนาะ เขาเจ้าบอกว่าให้กินน้ำมันปลายปีนะเอาน้ำผสมบางคนก็บอกให้กินขมิ้นซัน
ก็ขมิ้นชันแล้วกูเห็ดคืนนี่เด้
เคย ต้มกินยังกินก็ได้
ที่เป็นเงินกับเงินทุกเก็บเพื่อเก็บเงินมาว่า
ฮอดวัดเลย
เอาขันท่านลูกสีสีเข้ามาได้กับทุกเก็บเงินไป
คนคือหลาย
สีบัตรเดียวแล้ว
คักแถมวันนี้คือคืนอะไร หรือว่าเขาที่ใส่บาตรแล้วบ่
คุณใส่เงินทุก เวียดนามคนว่าเนอกฝากส่งกันเลย
อ้าวโหทักทายกล้อง
บัตรที่สร้างอันบ้านคำปะแหนตอนนั้น
ฮะ
แนมมาบ่เห็นแม่ท่านผู้ชมยืนคาอยู่
เดี๋ยวนี้ลูกหินนะเด้อประกาศเป็นทางการให้ลืมแหละ
เข้าไปโลดบางได้ก็เข้าได้
อันคำปะแหนหันบ่ได้ขึ้นกับเพื่อนจะพรเอาแล้ว
โหเป็นวัยรุ่นบ้านหัวยางผมกำลังลงมา
เมื่อยอู้เมื่อยแล้วยกให้อันเมืองชน
ไปขึ้น เอาไปให้พ่อข่อยพุ่นนะ
ให้เมืองชนเลยก็ว่า
ต้นเอาไปให้พ่อเขาพุ่น เอาไป
แต่ยาทานมาแล้วขนาดศึกษาอะไรนะครับ เรียกนอกเนาะ
บางช่วงบางตอนเวลาผ่าสวดผ่าเทศเฮาสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาสิตั้งใจฟังเทศเพิ่น
บ้านโต แต่ยาพระตรงก็เจ้าไปสร้างก็ว่า เพิ่นก็เพิ่นว่าเอาคือบ่ให้พระอนุญาตทานสร้างก็ว่าอันนี้คือกัน
ฟังพระเพิ่นสวดหั้นนะ บรรยากาศภายในวัด
มันยาก
คนหลาย เต็มวัดเลย เอาเงิน 100 ที
ทั่วนี่แก้วคน่ว่า
เอื้อยทางเมืองไทยเพิ่นส่งมาให้ไปเฮ็ดบุญเนาะพุ่นเนาะเข้าไปพุ่น
จังหวะนี้ก็ใส่ปัจจัยนี่แหละสำคัญที่สุดพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ถ่าย
ผู้มือนี่ที่อยู่ว่าลูกคนงาน ลงโรงเรียน ตั้งเงินเท่านั้นแหละผู้มือนี่ไว เป็นยังแต่ว่าเงิน อันนี้นางเพชรได้เนี่ยเนาะอันนี้มาโม่นี่เมื่อเลยบ่นาง เมื่อเลยบ่100 บาทนี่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 แหละ มีเหนือแยงสูงปัจจัย ผู้เลื่อมใสในศรัทธา100 บาท
ตอนนี้เขาก็ไปโม่ให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะ
บ่ โม โมเป็นผู้เงินก็ได้จะหน่อย
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธคุณัง ธัมมคุณัง สังฆคุณัง พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง อหังยาจามิ บิณฑิปตัง ทิพาภิกขา ทิพาภิกขัง ทิพาโภสนัง ภาวันตุโน ภาไม่น้อยยาฮีเขาดีเมียแพ แส่ใส่น้ำ แล้วมานึ่ง นึ่งสุกแล้ว เม็ดอ่อนขาวงามดี มีกลิ่นหอม คือดังดอกบัว ยกขึ้นยอหัว แล้วเอาป้อนใส่บาตร ให้แก่พระสังฆเจ้า เพื่อเป็นทาน ขออุทิศดวงวิญญาณ พ่อและแม่ ผัวและเมีย เอื้อยอ้ายและน้อง ลูกและหลาน และครูบาอาจารย์ ตลอดถึงสรรพสัตว์ผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอจงนำมาฮับเอาผลบุญที่ฝูงข้าน้อยทั้งหลายได้อุทิศให้แล้ว ในมื้อนี้ตลอดกาลนานเถิด สาธุ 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 ปาริสุทโธ อนุโมทามิ สาธุ สิลงไปเรียนคือเก่า
ตอนนี้เฮาก็ยอขันใส่บาตรแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็สิไปใส่บาตรแล้วมื้อนี้พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาใส่บาตรแล้วเนาะ ก็สิลงมาเรียงแถวกัน คือใส่บาตรเทโพนี่แหละพี่น้องเอ้ย สาวนุ้ยสาวแพนผู้ เฮาบ่ได้ถือสาดลงมาได้ซะ ถือมาลุงตุงติ่งก็เลยบ่ได้ถือสาดลงมา พู้น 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 แถวเป็นอ้อม เป็นอ้อม เป็นอ้อม เรียงแถวกันถ่ายประมาณ เฮียเต่งเนาะ เฮียเต่งเฮ็ดผ้าป่ามาจากประเทศไทยนี่พี่น้อง มาเฮ็ดโฮงเฮียนหั่นแหละ
ยิ้ม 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 ยิ้ม
ยืนรอใส่บาตร นี่เนาะ ซุมเพิ่นก็นั่งรอใส่บาตร มีสาวแพนกับสาวนุ้ย เซฟนุ้ยเด้อ ซ่องพี่น้อง ฝากไปติดตามในเซฟนุ้ยสาวลาว แล้วก็ซ่องสาวจ่อยชาแนล สาวจ่อยชาแนลคือเฮ็ดหน้าเครียดแท้เว้ย นี่เนาะ ซ่องสาวจ่อยชาแนล เซฟนุ้ยสาวลาว ชื่อซ่องเพิ่น สาวแพนบ่มีซ่อง บ่ได้เฮ็ด <laughs> เป็นนางเอกซ่องข่อยพี่น้อง ตอนนี้กำลังใส่บาตร สาวบิว สาวบิว
โจ๊กใหม่ๆ เลยใส่บาตร พ่อเลี้ยง
สนุก มาเป็นทานก่อน
อ้าว คือสิ
<laughs>
มีอันใดในขันใส่ลงไป
ขนมเอาอยู่เทียงนาผมยังได้
อันเขาเอาได้สะ ผู้เสี่ยวลงวัดบ่ ผู้เสี่ยวหมอหนึ่งไปตึกป้า หมอเสี่ยวอยู่วัด เสี่ยวกูได้ตึกป้าโอ้เสี่ยวกูได้บุญแล้ว
ผู้นั้นผู้ใด ผู้ที่ใส่บาตรมันขึ้นยังขึ้น ปลาคนใหญ่
ขึ้นน้ำปลาเขาใหญ่เลย
เลือกบ่ได้
เฮ็ดเชียร์อยู่เมืองไทยสบายบ่เปื้อน เขาใส่ถุงใส่ถุงมัน เอาเงินเอาบ่ใช้เงินใส่ต่างหาก
ใส่บาตรบ่
บ้านเฮา
ใหม่แล้วจัง
ของกินก็คือของกิน เงินก็ใส่ต่างหากใส่ถุงต่างหาก
ตอนนี้พระกำลังเดินมาแล้วพี่น้อง แต่เฮาผมบ่ได้เห็นเฮาดอกเฮาอยู่พี่เนาะ มีมือกล้อง รอดอกไม้กับเงินใส่บาตร ให้เห็นแต่ซ้ำซาวเพิ่น เตรียมก่อนค่ะผู้ชม
มาชวนมาก่อนนะ เอาเงินมาก่อน เอาดอกไม้ใส่บาตร
เอาเงินกับดอกไม้ใส่แน่นผ้าย่ามเพิ่น ข้าวกับขนมใส่ในบาตร
โอ้ยของสบาย
ข้าวอันเงินนี่ใส่ในย่ามอันนี้เห็นบ่ย่าม ย่ามโกะค่ะ
เป็นเรียกว่าเอ็มร้อยคอบ่ขาดเลย
เบิดเบิด
โทรศัพท์เด้อผู้ใดใส่คัน เอามา ทานรถได้ อาจารย์ว่าเป็นของตัวของอัน
บ่ให้ตัวได้
ไรเนี่ยพอสิเบิ่งแต่หนัง บ่ได้เทศบ่ได้เอ่ยจังได๋ได้โทรศัพท์
เขาว่าบ่ทานได้โทรศัพท์เขายันจะพ่อเบิ่งหนัง
ไม่มันคือเดาถึกว่า
หนังยังไปเบิ่งนะ
บ่จะลืมมันวักเทศอันนี้วักสูตรนะ
ครับโอ้โหบ่ทาน คะแนนใจใส่เนาะก้อนคันก็ได้
เข่งอาจจะหลักยกเงินจากตรง
ทำเงินเงินเพิ่นว่าแล้ว
ได้
นี่ก็บาทสวรรค์
ก็แล้วแต่มันสิเป็นไปแหละเนาะ โอกาส
ได้กำไรเขาก็เอาเฮ็ดเหลือบาทนี่ซะ คำว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกเด้อพี่น้องเอ้ย
บาทนะบาทนะบาทสวรรค์บ่นะ
เปรียบเพิ่นเฮากินข้าว
บาทสแตนเลส
บาทยังไง
บาทสแตนเลส
ไปอิ่มท้องเขา
ได้
บุญนี่
ท่านี่บ่ค่ะ
เออ
เมียใส่กับเมียได้
ใส่ของเพิ่น
ผัวได้ ลูกใส่ลูกได้
ใส่กับใส่ได้
เขาก็ยังว่าได้กรรมใดใครก่อย่อมได้รับกรรมนั้น
ทำดีได้ดีเพิ่นว่า
ว่าได้ปลูกหมักแตงได้ปลาคอใหญ่มัน
คัน
น้ำบกน้ำบด
คันนั้นเมียกับผัวก็มีส่วนร่วมอยู่ ผัวบ่ได้ลงเฮ็ดบุญ
ก็ได้อย่าว่าเนาะอันนี้เนาะ
กับ
ได้เบิดแหละ
ยากหันยากนี่มาบ่ได้ ฝากป้าก็ได้ของฝาก
อันนั้นแล้ว
เออผู้ผัวก็มีส่วนร่วมกันได้ให้มันแทงไว้นายหน้าได้เข้า
ตอนนี้ใส่แล้วมันถึงร้อย
พึ่งผ้าใส่เนี่ยน่าจะ ข้าวต้มขนม
ทานความกินได้
อันนั้นส่องสวิวคนบ้านป่าเด้อพี่น้องฝากไปติดตามเพิ่นแหน่พวกเพิ่นอยู่สุดเพิ่นมาเนี่ย
แม่นสิทานข้าวน้ำโภชนะอาหารเป็นสิว่าเลือกกิน
มีแนวมาเทียมเขามีแนวมาเทียม เก่าเว้าบ้านใหม่เด้
มันหมดเลยเด้มันบาทหลาย
บาทสุดท้ายแล้วนั่น
กับเงินก็ดี เหล้าเต็มตึ้ง
สิ่งที่สมควรทานทานไปโลด
ทานไปโลด
เดือนนี้
ในบาทได้
เฮ็ดเพิ่นใส่วัด
ใส่ไปแม่
ของเน่า
ใส่ไปหมด
พูนสะแพนไปขึ้นไปเทิงหอแจกศาลาแหล้วเนาะ ตอนนี้เขาก็ใส่บาตรขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะน้ำก่อนเนาะพี่น้องเราจะไปย้ายข้าวสลาก
อิมินาปุญญากัมเมนะอุปัชฌายะโอนุตตระอาจารย์อิโยปะกาลาจา มาตาปิตาจานาตกะปิยามามังสุเรโยจันติมาลาสะโกนาวันตา นาลาปิจาภุมมาลาจาอินทาจาตุโลกาปาลาจาเทวตายาโมเมตา มานุสจา มัจจตาเวลิกาปิจาสพเพสัตตาสุขีวันตุปุญญานิปะกาตานิเมสุขังจติวิทังเตตุกิปังปะเปทาโอนาตังตังอิมินาปุญญากัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจักขิปะหัง จุลเพเทวตันุปาทานาเสทานังเยสันตานินาธัมมายาวานิพานาโตมามังนัจจันตุสัพพะทานิวานัสสะสะโตภาเวภาเวอุสุจิตังสติปัญญาสันเลโกวิริยัมมินามาลาและพันตุโนกะสังกตุนเวเลนิสุเมพุทธาติปาวาโลนะโทธัมโมนะโทวารุตตโม นะโทปัจเจกพุทโธสังโฆนะโทตาโลมามังเตโสตามานุภาเวนามาโลกสังและพันตุมาตาสะปุญญานุภาเวนามาโลกสังและพันตุมาสุขปัตตาจานิสุขาพยาปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาโอตุสัพเพติปานิ
ตอนนี้เขาก็ยานน้ำมาที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องมาเทน้ำยาแล้วก็พามาเบิ่งเล็กน้อยพญานห่อข้าวสลากเนาะ อันนี้สิเป็นสมเล็กเด็กน้อยที่เพิ่นรอ ญาติห่อข้าวสลากแหละพี่น้อง ตอนยังน้อยข้อยเคยเป็นแบบนี้แหละ แต่ข้อยบ่สามารถญาติหลายปานนี้ <laughs> บ่ได้ซื้อถุงมาใส่ปานนี้ เอาดำห่อสองห่อ หลังจากที่ยายห่อข้าวสลากแล้ว บางคนเพิ่นก็ถ่ากินข้าวอยู่วัดเนาะ
เนี่ยกันมา
ยายก็จะไปหายาย
หัวดำที่หัวดอน เบิ่งเบิ่งให้เนี่ยเบิ่ง แห้งอีอีอี
<laughs> อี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 อยู่ว่าซั่น
ได้ได้ลูกก็ได้
เพิ่นยายห่อข้าวเนาะ ก็ที่ยายแถวลักใต้แล้วก็ต้นไม้ มัม คุณไผห้องเอาขนมมัม บางคนก็สิแลกเปลี่ยนกันเนาะ แลกเปลี่ยนกันเอาไปใส่ไฮ่ใส่นาใส่เฮือน เจ้าก็สิปะใส่ธาตุใส่หยัง ธาตุพ่อแม่พี่น้องหรือว่าญาติพี่น้องเพิ่นแหละเนาะ
เนาะ ที่ก่อน ย่างอยู่บ่ กระแตงไว้เด้อ
เด็กน้อยคึบคับคึบคับคึบคับอยู่
บ่แม่นว่าเงินมาจาก อยู่กินขนม
เอามาใส่นี่
บ่ได้ตีบ่ได้เตียนเนาะ ที่มาหาบ่ทาน บ่ทัน
โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อน มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์แล้วกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮาเนาะ พบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดี ผู้สาวจ้อยสาวนุ้ยสาวแพนเพิ่นกำลังหยาดน้ำกันอยู่เนาะ ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย